บัตรคนจนวันนี้เงินเข้าแล้ว อย่าลืมไปใช้กัน กรมบัญชีกลางโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ประจำเดือนกันยายน ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน 2565 ภายในวันที่ 12-14 กันยายน อัตรา 100 บาทต่อเดือน โดยจ่ายต่อเนื่องเป็นเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 66 ดังนี้เงินผู้สูงอายุรายได้น้อย โอนเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันไหน ผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 1 เมษายน 2506 ได้รับสิทธิ์เดือนเมษายนถึงกันยายน 66 จำนวน 600 บาท ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2506 ได้รับสิทธิ์เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน 66 จำนวน 500 บาท ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 2506 ได้รับสิทธิ์เดือนมิถุนายนถึงกันยายน 66 จำนวน 400 บาท ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2506 ได้รับสิทธิ์เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 66 จำนวน 300 บาท ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2506 ได้รับสิทธิ์เดือนสิงหาคมถึงกันยายน 66 จำนวน 200 บาท ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2506 ได้รับสิทธิ์เดือนกันยายน 66 จำนวน 100 บาท เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย วันที่ 12 กันยายน 66 สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2494 วันที่ 13 กันยายน 66 สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2494 ถึง 31 ธันวาคม 2550 วันที่ 14 กันยายน 66 สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2501 ถึง 31 สิงหาคม 2506 หมายเหตุ โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือบัญชีเงินฝากร่วมกับบุคคลอื่น บัญชีบุคคลอื่น ที่ผู้มีสิทธิ์ได้ยื่นหนังสือมอบความยินยอมไว้แล้ว